พี่น้อง นี่
เฮ็ดหยังละจาน
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ผัดกะเพรากบแบบเข้มๆ เผ็ดหลายก็กินยาก นี่ เอาเบิ่งนี่ นี่
ต้องมีไฟข้างหลัง
พอ
มันถึงจะแจ่ว
พอ อ่ะ ใส่พริกไทยลงไป พริกไทย ทุบ นี่ ตำเครื่องให้แหลกครับ ตำเครื่องให้แหลกก่อน นี่พี่น้อง เมนูเด็ดของเฮามื้อนี้ นี่ล่ะเมนูเด็ด รอลงกระทะ นี่
ลงกระทะแล้ว
หมักดีกรีอย่างดี เออ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยยาวๆ ดีกรีอย่างดี หอมเหล้าเลยวะ
เอาด่างมาอวยเลยนะ เห็นบ่ มันบ่มีกลิ่นเลยบัดนี้ กลิ่นธรรมชาติเลยบัดนี้ ใส่อันนี้ค่ะ แช่ไว้ ใส่ใจ
อ้าว เฮ็ดไป กบจักตัว ตัวเดียว
นี่ตัวเดียว
เอาให้ครับไปสอง
นายท็อปก็เอาตัวเดียว กบสองตัว
ปึ๊บ ใส่เครื่องลงไปเลยครับ อันนี้ หอมๆ เลย นี่ ได้กับว่าขี้เหล้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ก็คอยดู ที่เราทำกับข้าวอร่อย ใช่หรือเปล่า
เรียกบ่เคยกิน ฝีมือเจ้าบ่เสีย
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า โอเคมาก
ทอดอยู่ข้างหลัง แต่บอกว่าอยากเอามากิน
ปึ๊บ คั่วแห้งๆ เด้ ใส่ซอสหอยนิดนึงเลย คั่วกินแห้ง
อยากให้มีน้ำมันเนาะ
บ่มักมีน้ำ
เฮ็ดเป็ดมัน
นี่เฮ็ดเป็ดนี่จังซี่ คั่วเลย คั่วแห้งๆ มันสิแซ่บ
เจ้าอย่าเอาไปเกาะกระทะ เอาเกาะมือเจ้าของนั่นนะ คนกระทะเขา เอามือวางแล้วก็เกาะที่มือเจ้า
ข้อยต้องโยนกระทะถิ่มบ่
โยนไปติล่ะ
แล้ว
เชฟกระทะเอก
รอ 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 รอที่คั่วแบบแห้งๆ อร่อย ข้างกระทะแล้วข้างกองกลาง
มันหอมหอม ตาสะออน ตักใส่ เป็นอาหารป่า
แม่น
กบนี่นะ
ข้อยบ่มักกินใส่น้ำ เพราะมันบ่มีพริกไทยอ่อนไง ก็เลย
พริกไทยอันดำอยู่เลย เอาใส่อยู่บ่
ตำแล้ว
เพราะว่ามันได้กลิ่นหอมๆ เนาะ
ตำด้วยกัน แบบคั่วเทื่อเดียวเลยเด้ บ่ได้ปรุงอีกเด้ คือปรุงเทื่อเดียว
หมดบ่
คั่วแห้งๆ จบในที่เดียว
ใบอัน ใบมะกรูดก็บ่มีใส่
แล้วก็ปิดครับ เดี๋ยวรอท้ายตัก
นี่บ่
บ่
กลิ่นอาย
พร้อมเสิร์ฟ พอแล้ว พี่น้อง มากินผัดกบนำกัน
แต่อันเมื่อเป็นเป็ดแต่รู้สึกว่าอาการจะเป็น
โอ้ ผัดกบด้วยมัน
แม่อะไรล่ะ
เธอขอน้ำเย็นแก้วหนึ่งสิจ๊ะ โอ้ โอ้โถโถ อย่าฮ้องเลยลูก มากินข้าวนำพ่อนี่นะ
ไม่กินหมู
พ่อ
ได้หมูกินหมู
เบิ่งกัน เป็นจั่งใด บ่ได้ซิมเลย มันสิแซ่บบ่
อ้วน
ซิมเบิ่งกัน
บ่กินข้าว
ดี
ทีเดียวรู้เรื่องบ่
เดียว โอ้โห พริกไทยล้วนๆ
ตำง่ายๆ บอกให้ตำ
โอเคอยู่เลยอะ แห้งๆ
เอามันแห้งนั่นล่ะ
สีเมาเห็นแล้วของแซ่บ
แซ่บแต่ปากเจ้าของไป
อื้อหือ ฉ่ำๆเลย เอาไม่เอาข้าวมา
ข้าวเหนียว
เจ้า กินข้าวเหนียวเหรอ
อืม ข้าวเหนียวเหรอ
อื้อหือ